นายน้อยโสดโหมดดินเนอร์ชิลไป เมื่อนายน้อยทำนายผลแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ทีมไหนน
คุณนิกกี้คิดว่าปีนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นใคร
แมนซิตี้แน่นอน
ะ
ครับ
แล้วพี่แก้วดีกว่าเป็นเด็กหงส์ด้วย คิดว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์ไหมครับ
ได้แชมป์ครับเฉือนแมนซิตี้2 แต้ม
ไม่มีนะหลังกล้องเมื่อกี้คือแบบทำมันแบบ โอ้ คงไม่ถึงหรอกน้อง คงไม่ถึงหรอกแต่จริงๆก็คิดอยู่แล้ว
กูเข้าคำถามเลยแล้วแมนยูมึงอะครับ
ผม
อ้าวอย่านิ่ง
สบายๆครับ ผมสบายๆครับพี่ <laughs> ผมเลิกหวังแล้วครับ
ทำไมอะ
ไม่เอาเลย แมนยูเนี่ย ปีนี้ขอแค่อย่างเดียว ไม่แพ้ลิเวอร์พูลพอเพราะวันนัดแรกเสมอแล้วนะ
เออ อ่า
นัดสองก็เดี๋ยวเจอที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
โอเค
ยังไงก็หล่อว่าปะว่าวแล้วกลับไป
ถึงฟันเราจะเหลืองอะ แต่มันก็ไม่เปลืองยาสีฟัน ว่าแล้วก็ไป
ซ้อสวยน่ารักมากกับโมเมนต์ Galaxy Experience Space